ไปดูเรื่องของการแก้ไขปัญหาสารปนเปื้อนในแม่น้ำที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งตอนนี้ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็ได้ร่วมหารือ และติดตามการขุดลอกและแก้ไขสารปนเปื้อนในแม่น้ำร่วมกับผู้แทนจากเมียนมาค่ะ นายประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยพันเอกพานุมาตรจีนานุรักษ์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายฝ่ายทหาร พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมหารือติดตามการขุดลอกแม่น้ำสาย แม่น้ำรวก การแก้ไขปัญหาสารปนเปื้อนในแม่น้ำสาย แม่น้ำรวก และแม่น้ำกก และประเด็นอื่นๆ กับผู้ว่าราชการจังหวัดท่าขี้เหล็ก สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา
ที่ประชุมก็มีข้อสรุปการขุดลอกแม่น้ำสายแม่น้ำรวก โดยฝ่ายไทยได้ขุดลอกแม่น้ำรวกแล้วนะครับ และยังคงค้างการขุดลอกในแม่น้ำสาย ซึ่งฝ่ายเมียนมารับผิดชอบ ทั้งนี้ฝ่ายเมียนมาได้มีการเตรียมงบประมาณไว้แล้ว จะสามารถขุดลอกได้ตามห้วงเวลาที่กำหนด ส่วนการแก้ไขปัญหาสารปนเปื้อนในแม่น้ำสาย แม่น้ำรวก และก็แม่น้ำกก ฝ่ายเมียนมาก็แจ้งว่าการทำอุตสาหกรรมเหมืองแร่ที่อยู่ในจังหวัดเมืองสาก แต่จะหารือร่วมกันนะครับ เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาต่อไปครับ
ส่วนประเด็นการแก้ปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ฝ่ายเมียนมาก็ให้ฝ่ายไทยได้ยกเลิกมาตรการต่างๆในพื้นที่ที่เคยมีกลุ่มอาชญากรรม เนื่องจากตอนนี้จังหวัดท่าขี้เหล็กได้จับกุมปราบปรามทั้งหมดแล้ว นอกจากนี้ก็ยังหารือกรณีที่ขอเปลี่ยนแปลงเวลาการเปิดจุดผ่านแดนถาวร สะพานข้ามแม่น้ำสายแห่งที่ 1 จากเดิมปิดเวลา 18:30 น.เป็นเวลา 21 น.และการขอความร่วมมือให้ฝ่ายเมียนมาเปิดจุดผ่อนปรนการค้าบ้านปางห้าและบ้านท่าดินดำ ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย ซึ่งฝ่ายเมียนมาบอกว่าจะนำเรียนให้ทางหน่วยเหนือของฝ่ายเมียนมาทราบเพื่อพิจารณาต่อไปค่ะ